คนเลยครับวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชา ร้อยแปดสิบห้าเพชรตอนนี้ผมทำการสุ่มไปแล้วรอบหนึ่ง มันเลยรู้เรื่องว่าได้ตัวอะไร <laughs> ผมจะมาสุ่มอีกรอบนะครับ ขอตัวดีๆเลยสิ พูมหุย โอ้โห เซเล่บาว มา แต่ว่า ตัวต่อไปจะใช้ดีป่ะครับปรากฏใช่ไหม ไปดาฟ้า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  เป็นตัวสุดท้ายของคลิปเราแล้ว ตัวนี้ หกดาว ทำไมมันได้แต่เจ็ดดาวอ่ะ เจ็ดดาวนั่นแหละ จบจบครับเลิกเลิกเลิก ไม่มีอะไรดีครับอย่าเลยครับ มิชชั่นนี้เน่ามากสุ่มสามรอบได้ ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ละตัว ท่านส่งไม่ได้หรออ๋อ แต่ละตัวให้ผมมา เครียดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแปรโชว์ อย่างวะ นี่ไง วันนี้ก็จะไปเล่น stage หลักดีกว่า นี่อะไรเลย เจ้าแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลมะนาว เฮ้ย ตีห้ากว่าโอ้โหยอด เรียบร้อยชนะ แอปเปิลหนึ่ง ส่วนผมครับดู อ้าว กำลังจะใช้สูตรเลย เผลอไปกดอีกแล้ว โอ้ย เขาไม่เขาไม่ ไปเลย พัดไม่นะ อ้าว คนอะไรวะเนี่ย ดูสระเอครับ มันดาวขึ้นทั้งหมดเจ็ดครั้งเมื่อไหร่ให้กดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นั่นเป็นไงครับ สูตรผมแพ้ครับ อย่าลืมเอาไว้ใช้กันด้วยนะครับ <laughs> อย่างดี อย่างดี <laughs> บอกจริงใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยววะ นี่ อะไรนะ ของไม่ครบอ่ะ เนี่ย ขาดไอ้เมื่อกี้ที่เข้าทดลองอ่ะ เข้าอะไรอันนี้ เข้าผิดอัน เด้งน้อง สี่แปด ไม่เอามันรอก็ได้ เจ็ดอันอะได้อีกสี่อะ ไปที่จุเลตหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห ตายหมดเลย โอ้ย เวลหนึ่งใครจัดวะเนี่ย ไอ้กายแน่เลย นั่นไง มา บูเบล เวลสิบเอ็ด ลุย จัดไปช่วยจัดไฟกระพริบ ตาย ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะ ไม่มีความแน่ใจในตัวเองเลย เฮ้ย ขอโดนสัก skill หนึ่งก็ยังดีนะ มันอาจจะตายเลยก็ได้นะ มันไม่คิดจะโดนให้เลยเหรอ เฮ้ยเนี่ยโดนแล้วเนี่ย ตาย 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 เหลือมันจะอะไรแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้เพื่อนมาลาด อย่าเข้าใจนะว่าผมผมกาก ถูกต้อง เอาไปหนึ่งดาว ไม่ใช่ ตัวระเบิดเนี่ย ไม่มีนะ แล้ววันนี้ก็ขอลากันไม่ไปเจอกัน part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ผมทำคลิปที่ต่อๆไป สวัสดีครับ